ผมก็มีอาชีพขับแท็กซี่นะความซื่อสัตย์มันก็สำคัญ5 บาท 10 บาทเนี่ย เราต้องทอนเขานะวันหนึ่งวันหนึ่งอะลูกค้าขึ้นเนี่ยเยอะมากบางทีก็ทำของหายมั่งถ้าอย่างของผมนี่ผมก็จะถ้าเจอผมก็จะเอาไปคืนเขาบางทีทำเพื่อสังคมนิดๆหน่อยๆไม่ต้องมากหรอกคือแบบก็ทำตลอดทำเรื่อยๆมา
พ่อสอนให้หนูซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ค่ะ หนูมีหน้าที่เรียน หนูก็ต้องตั้งใจเรียนค่ะ
อย่างของน้องเขานี่ก็คือจะเน้นให้ซื่อสัตย์กับการไปโรงเรียนไม่เกเรนการให้ตังไปโรงเรียนอย่างเงี้ยเราจะให้เขาไปจัดการของเขาเองบริหารของเขาเอง
หนูรู้ว่าพ่อทำงานเหนื่อย หนูจะตั้งใจเรียนให้เก่งๆค่ะ
ก็คิดว่าท่านก็ทรงเหน็ดเหนื่อยนะมีความพยายามที่จะทำเพื่อประชาชนบางทีเห็นท่านเหนื่อยท่านเดินทางไปที่นู่นที่นี่นะก็ซาบซึ้ง